กราบสวัสดีในเมืองสตูลครับ ใครคิดถึงหอศิลปะในเมืองสตูลจะเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นแล้วครับ ศิลปะเปลี่ยนเมืองเปิดโลกสตูลนี่ครับท่านโนสมาลีเซนนะครับมาถึงแล้วครับ
ดาบสุกฤตมอนแก้วนะคะ
นี่ครับท่านประธานสภาอบจครับ
คะจาก
ตอนนี้ครับท่านผู้ว่าเอกลักษณ์ลีเซนนะครับเดินทางมาถึงแล้วครับเพื่อเปิดงานนี้โดยเฉพาะนะครับ
อาชีวะหนึ่งนวัตกรรมของกรม
ก็ทักทายกันล้อศิลปินนะครับ
ลงสีระบายภาพวาดภาพริม
ท่านครับเสียบอล
ไฮไลท์ของวันนี้นะครับก็ว่าได้นะครับคือท่านผู้ว่าเอกลักษณ์นะครับจะรวมวาดภาพแล้วก็วาดภาพเป็นปฐมฤกษ์นะครับ วาดภาพ ให้ชมนะครับว่า จะเป็นภาพอะไรนะครับ เอาละครับตอนนี้ยังเดากันไม่ออกครับว่าเป็นภาพอะไรครับ
หมื่นหนิงหมื่นหนิง เป็นหนังสือจีนแบบ
ไม่รู้ว่าผู้ว่าใช่เบอร์ไม่นะครับเป็นเลขแปดเลยครับตอนนี้
นานมาก เมื่อชาวโลกไร้แววตา เมื่อชาวโลกกันยากจะขัดสี
ตอนนี้ครับตอนนี้ยกอบจใช่ว่าเป็นนกงูครับ
กัด ยากจะขัด ถือว่าเป็นหัวเหยียบย่ำอย่างหนำใจเป็นขี้ใครพอกลุนในเลย
ปรากฏว่าเสร็จแล้วครับ
พวกมนุษย์
ไม่รู้มีหูด้วย
ทรมาน
เปิดโลกสตูลผ่านงานศิลป์สู่ถิ่นมรดกโลก เพียวไมอาร์ตสตูล ในครั้งนี้ขอขอบพระคุณครับ
นี่นะครับจะพาเข้าไปชมนะครับ หอศิลป์เมืองสตูลครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ว่านะครับคณะท่านผู้ว่าก็มาชมภาพนะครับภาพในหอศิลปะนะครับ หอศิลป์สตูล
กระต่าย ท่านนายกนั่ง
อ่าคนนี้งามจริงๆนะแล้วก็
ใช่อะไร
ทำไมทำไมดูความคิดรู้สึก
กล้ามกล้าม
เรื่องคือมาโลก ท่านรองวันนี้นะครับเจอนะ
มหาเจดีย์
ของพระคุณเจ้า อ่ากับปุริชด
นี่จะไว้ที่หอนที่นี่
ขอบคุณครับ ภาพนี้นะครับวาดโดยคุณธีรวุฒิ นะครับจันจักสู้กับนี่ไม่ธรรมดากับศิลปินคนนี้นะครับโด่งดังมากในเมืองสตูลครับ เป็นรูปสุดท้ายของงานนี้นะครับก็คือรูปในหลวงนะครับโดยวาดโดยท่าน ปีธีรวุฒิจันจักสุนะครับไม่ธรรมดากับศิลปินคนนี้ครับ ตึงตราตึงใจกับท่านผู้ว่าแล้วก็คุณนายอย่างมากนะครับ ในโอกาสนี้นะครับท่านผู้ว่านะครับนายมาพบกับกลุ่มซี่น้ำระดับ เป็นประธานกลุ่มซี่น้ำของภาคใต้นะครับ นะครับนำเสนอโดยท่านดรนิพนธ์นะครับ ท่านนี้นะครับท่านประธานกลุ่มสีน้ำครับท่านดิเล็กซี่แก้วครับ ครับนี่ครับ
ขอบคุณอาจารย์มากเลย
ภาคใต้ครับท่านดิเล็กซี่แก้วนะครับประธานกลุ่มสีน้ำของสีน้ำโลกนะครับ